ยังไงครับบ่าวเล็ก
นางฟ้า นางฟ้าครับ
ตัวใหญ่เนาะ โอเค
โอ้
มันขึ้นมาแล้วครับมันขึ้นแล้ว
ครับหนึ่งใส่สวยๆงามๆ เจ้า นางฟ้าครับนางฟ้าบ่อดินสอง สวยสวยสวย
สวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับสู่ซ่อง หากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน
สวัสดีครับ สวัสดีนะสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่าน มาพบกับผม
บ่าวเล็กบ่าวแมนเช่นเคย
บ่าวเล็กบ่าวแมนช่องหากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมนอีกเช่นเคย วันนี้มาตกปลาหน้าดินตกไม้อ่างครับ เนี่ยดูอ่างครับ นี่ มันเป็นอ่าง ธรรมชาติครับ ปลาก็มีหลากหลายครับ ปลามันก็มีหลากหลาย ผมมาที่สองที่แล้วครับ สำหรับขากลับก็ได้ซื้อปลากลับเอาครับ ไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็มีรุ่นอยู่ครับเพราะว่าวันนี้ผมมักเหยื่อสูตรปลาใหญ่มา เป็นเหยื่อสูตรปลาใหญ่ครับนี่ นู่นของหน้าเขา
เหมือนตะเพียนในตัวนั้นดึงยิบยิบยิบเหมือนตะเพียน
กินแล้วครับ มากันหลายคนครับมากันน้องๆน้องๆหลายคนครับ ฝั่งนู้นด้วยครับนี่ น้องนู้นหน้าเขาอัดปลาอยู่ครับ
ตะเพียนหรือเปล่า เหมือนตะเพียนมันดึงยิบยิบแบบนั้น
ยังไงมาติดตามดูครับว่าของเราจะมีผลงานไหมมีแล้วครับมีอยู่ 2-3 ตัวได้แล้ว 2-3 ตัว เดี๋ยวค่อยมาดูครับ
ครับพี่น้องเบิ่งไม้ครับไม้สวย ขาหลุดโอ้ยขาหลุดเกี่ยวตัวอีกแล้วพี่น้อง เกียบสีแตกอีกครับ ตัวรับไป เบ็ดครับเบิ่งหลายกว่าตลาด ตั้งสรุป นี่ของผมกับผมมาแว่นครับ นี่ครับ สรุปเบ็ดน้อง นี่ครับ ไม้สวยครับพี่น้องปุ่นนี่ปลาบ่ขืนฟ้าคึมอีกแล้วโอ้ยเป็นอึมครึมอีกแล้ว มาแม่นเลย มาแม่น สามตัวแล้วพี่น้อง สามตัวแล้ว ปลานิล กับปลากระแห พี่น้องแต่ติดตามเบิ่งมันสิมีบ่มีบ่แม่น แต่ติดตามเบิ่ง ครับพี่น้องว่าแม่นให้ตัวนึงครับโอ้ยลืมครับลืมอาชีพ หัน ห้องกากเลยครับ
เออเล็กเอาแนวตักใส่ลงในน้ำอะ
อ๋อ
บอกว่า
มันขึ้นมาแล้วก็ให้มันขึ้นโลด
ครับหนึ่งใส่สวยๆงามๆ เจ้าตามตัวไปพี่น้อง
มาดูบ่าวเล็กอัดปลาครับ
เปิดเบ็ดแล้วน่ะ ต้องเปิดดิ
บ่าวเล็กถือปลาแล้วครับ
โอ้โหเปิดไปแล้ว
น่าจะโดนปลานิลครับพี่น้อง
เออปลากระดกเลย
น่าจะโดนปลานิลครับ
สวยๆครับ
สวยสวย
อย่าให้บ่าวเล็กเอาขึ้นมาครับ
ใหญ่ ตัวนี้ก็2-3 ตัวโลเลย
เป็นไงครับบ่าวเล็ก
นางฟ้าครับ
เออตัวใหญ่เนาะ โอเคสวยติดตามตัวต่อไปครับพี่น้อง
เจ้า
ครับโอ้
ใส่เงี้ยก็สวยสิครับพี่น้อง
บ่าวเล็กคือปลาใหญ่อีกแล้วครับ
ตัว 4 ขีดแล้วเนี่ย
ครับผมสวยงาม
งามอ้วน
สวยฝ่ามือฝ่ามือ
เนี่ยทำมันเข้า
ได้
เข้าที่ปอดตรงนี้
เอา
ไซส์ใหญ่
ตามตัวต่อไปครับ
ครับน้องถึงปลาแล้วครับโอ้ยเนาะมันไม่ได้ถ่ายไว้ ไม่รู้ปลาอะไรครับต้องดูครับ
นิลหรือเปล่า
ใส่สวยครับ
ดูครับ ใส่สวยครับโอ้เป็นนิลใส่งามครับพี่น้อง
นี่เหมือนจะเปลี่ยน
ใสสวย
ดูกล่องนะ
โอ้หลุดพอดี
กล่องนะกล่องนะ
สวยสวยครับ รายการครับเจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ตอนออกกล้องทุกคนเอาเสื้อข้างในไป ตอนนั้นเพื่อนก็เสื้อข้างในเหมือนกัน นึกก็มองอยู่
นั่งรอนานนะครับบ่าวเล็กกำลังเปลี่ยนเหยื่อ ไปเรื่อยครับผา เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับ กว่าจะข้ามเกาะน่าจะได้เพิ่มอยู่ครับ
หมายนี้เกี่ยวจัด
ไม้นี่มันเกี่ยวครับ เกี่ยวจัด กว่าจะได้แต่ละตัว ยากครับ
เบ็ดที่ สงสัยมันไม่หมานหรอก ต้องซื้อเบ็ดใหม่แล้วผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมีผลงานอีก มาลุ้นตัวต่อไปครับ บ่าวเล็กกำลังเปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้อง
เดี๋ยวชุดครับรอบนี้
รอบนี้ก็ประมาณ5 โมง 6 โมง 5 โมงจะได้เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าครับ
มันหมุนไม่ทัน มันจะมีตอดอย่างเดียว
นี่ หย่อนเบาๆหย่อนเบาๆ ปลามกินหนาไก่ครับบ่าวเล็กกับบตีไก่เลยครับตีใกล้หนึ่ง
ยับเข้ามาแล้วครับ นี่ที่แค่ไหนมาไกลที่โต ปลาไงที่แค่ไหนปลาไง ผมบ่เป็นหยัง
วันหลังที่จะเอา
โอเคเลยขอบคุณนะ น้องนมให้ถูกแก
เริ่มค่ำแล้วคนเริ่มหลั่งไหลมากแล้วครับส่วนมากเขาจะมาตีกันตอนคืนครับแต่ไม้นี่มันไกลบ้าน พวกผมอยู่ดึกไม่ได้ครับห่างก็เนื้อที่ประมาณ ถึง100 ไร่ไหมทีมงาน100 ไร่เนาะติดขอบป่าได้อยู่100 ไร่ ประมาณ100 กว่าไร่ครับ มันเป็นแอ่งหุบเขาครับอยู่บ้าน หินกองครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านหินกองอำเภอ
นั่นไทยพี่น้องมึงเนี่ยซึ่งเสาอากาศแต่เขาพนมรุ้งเลย
ประโคนชัยหรือเฉลิมพระเกียรติไม่แน่ใจครับ
นั่นน่ะข้างบนน่ะเขาพนมรุ้งครับ
อยู่ติดเขาพนมรุ้งเนี่ยนะครับ
ใกล้
ใครสนใจมาไม้นี่ครับ ค่าเบสก็ไม่แพงครับ ไม่แพง
บางวันก็ไม่ได้เสีย
บางวันก็ เขาเห็นเราไม่ได้ปลาเขาก็ไม่มาเก็บครับบางวัน แต่รุ่นครับปลาใหญ่เยอะครับ ปลาใหญ่เยอะ แต่ก็อยู่กับจังหวะครับ จังหวะ แต่วันนี้ก็ได้ปลานิลไม่กี่ตัวครับ2-3 ตัว
2-3 ตัวยังไง
นะมันจะกี่ตัวบุ4-5 ตัวบาเลยกว่า
ทีนี้สี่ตัว ทีนี้สี่ไปกระแหสอง
ใช่ปลานิล4ปลากระแห2ก็ถือว่าไม่ฟาวครับวันนี้ครับถือว่าไม่ฟาว ยังมีปลาไปฝากเมียอยู่
แล้วก็นี่เปลี่ยนนานยัง
สักพักเหรอจะเปลี่ยนเป็นรอบเลยก็ได้รอบอันนั้นก็เปลี่ยนบ่าวเล็กบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นรอบให้หมดเลยครับ
ใช่
หัวเชียงหมาลอง เปลี่ยนเป็นรอบเลยก็ได้ไม่เป็นไร ครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับเอาใจช่วยเลยครับ
ไปบ่ได้ใส่ ดาวดาว สวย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 
พี่หนุ่มโชว์ไหมเนี่ยจะถ่ายรูปให้ นี่ถ่ายรูปให้
โอ้ยลืมเสย ไม่ดอกครับพี่น้องกำลังอัดครับมาลุ่นครับพี่น้องไปยัง มาแล้วปลาอัดมันคือส่งปลาใหญ่เถอะ โอ้คุณแล้วครับแถกมาแล้วคุณแถกมาแล้วแถกคอมไปทั่วเลย โอ้ใส่สวยครับพี่น้องใส่สวย คำมาเดี๋ยวใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวยให้เบิ่งนะ โอ้งามงาม นี่งามงามอ้วนตับเลย
ปึ๊ดปึ๊ด
โอ้ โอ้ใส่ใส่สดช่วงนี้ช่วงนี้
แต่เฮียเดี๋ยววะ
ช่วงนี้
โอ้เต็มเงี้ยงครับเต็มเงี้ยง
เต็มยังสั่นเต็มยังครับ
สองขอ เต็มเงี้ยงครับเต็มเงี้ยง
เออใส่งาม โอ้
โอ้
นางฟ้านางฟ้าครับนางฟ้าบ่อหินกองครับผมพี่น้อง
เบิ่มคือลือ
เออสวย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 เจ้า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 
เวลีกูด
รุ่นตัวต่อไปครับพี่น้อง ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับน้องอะไรครับ เขาอีกแล้วครับมันเขากลางคืนครับผม นี่ครับ น้องงัดแล้วครับ อาจจะลำบากแน่เล็กน้อยอาจจะมืดแน่เล็กน้อยครับพี่น้อง ค่ำแล้ว อู้
เอาฝั่งนี้จัดครับ
สองคันเลย เดี๋ยวหนูถ่ายให้คน
มันคลองกันครับ
พัน
พันพันพัน
คลองกันพี่น้องแต่เพี้ยนครับแต่เพี้ยน
ว่ามันคิดขั้นนี้ พันมาแบบใดล่ะ ของก็มาเปิดไฟป่ะ บ่เห็นเอาลงเอาลงเอาลง
แม่ยกขามให้ละเออ
ฟืบนี
อู้แต่เพี้ยนหางแดงแกแหหางแดงอู้ตัวใหญ่เถอะ
่ เต็มกระบาลเลยครับ
ใส่งามๆครับพี่น้อง ใส่เจ้าเนี่ย
เดี๋ยว
ใส่สวยเจ้าเจ้าครับ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
นี่รอบค่ำครับ รู้ว่ารุ่นเบิ้งมันนี่สิกลับจิกทุ่มว่าสิได้จิกตัวรอบค่ำ มันมาแล้วครับน้ำเว้นพี่น้องมันบ่ถือครับว่าสิได้เปลี่ยนชุดเบ็ดใหม่พุ่นเด้พี่น้อง <laughs> ว่าสิได้ซื้อเบ็ดใหม่ว่าซั่นว่ายังเป็นบ่กินจักตัว รอบค่ำมากินเอากินเอาครับ ผมกำลังสิเปลี่ยนเหยื่อพี่น้องป่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ พี่คีบไปเด้ ถือตัวนึงครับพี่น้อง เต็มคอสองคอเลย
ปลาอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ใส่สวยครับ
บ่าวเล็กโดนอีกหนึ่งแต้ม อ้าว
ใส่งามๆ
ก่อนกลับบ้านอีกหนึ่งแต้มครับ
ครับผมก่อนกลับบ้าน มาครับพี่น้องได้เวลาแล้วตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแล้วครับ เริ่มเก็บเบ็ดแล้วครับ ตั้งแต่นี่เบ็ดมาว่ามีเขาเยอะตัวพี่น้องเอ้า ตอดแล้ว เอ้าเพิ่นว่าพวกเขาไปตอดอยู่เด้ล่ะ
ไว้เจ้ายูนดิ
ตอดนึกหนึ่งพี่น้อง สรุปผลงานกันครับพี่น้องเลย ผมก็ได้เล็กตัว ผลงานครับ งานผมก็ใบแม่นก็ได้ปลานิล4ตัวพี่น้อง ใส่งามๆเลย ปลากระแห ตัว2ตัวครับของน้องมันเลย
เจ้าก็ไปถือกล่องไปนำ ไม้กับต้นไม้
งานรวมๆกันเลยก็ อยู่ครับของน้องมันก็ได้หลายเติบ ปลานิล ปลากระแหเห็นไหมปลากระแหตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ใส่สวยครับ หางแดงงามเอ้ากล่องคือกันนี่ นะครับปลากระแหตัวนี้ใส่สวยพี่น้อง นะครับของน้องมัน ฝากผลงานนี้เลยครับ ทำขึ้นนี่คือสิพ่อแล้วครับ กด ครับใกล้กดติดตามช่อง หากินตามสไตล์ บ่าวเล็กบ่าวแมนเลยพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สิเก็บของเข้าบ้านแล้วครับ ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ
Summer.